ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับสัตว์สี่เท้า คำว่าสัตว์สี่เท้าตรงกับภาษาสันสกฤตว่า จตุสปาดาปชุ จตุสปาดาปชุ แปลว่า สัตว์สี่เท้า มีดังต่อไปนี้ กุกกุระ กุกกุระ สุนัข มารชาระ มารชาระ แมว เทนุ เทนุ แม่โคนม กะจะ กะจะ ช้าง มริคะ มริคะ เนื้อหรือกวาง หรินะ หรินะ กวาง สิมหะ สิมหะ สิงห์ หรือสิงโต วานระ วานระ วานร หรือลิง มูชกะ มูชกะ หนู วยาคระ วยาคระ เสือ อุสตระ อุสตระ อูฐ พัลลูกะ พัลลูกะ หมี ชะชะ ชะชะ กระต่าย คารดาภา คารดาภา ลา อัชวะ อัชวะ ม้า วราหะ วราหะ หมู ชริคาละ ชริคาละ สุนัขจิ้งจอก วริกะ วริกะ หมาป่า